ในป่าใหญ่ ลิงน้อยกำลังนั่งเล่นบนต้นไม้ เขามองไปยังที่ต่างๆ และรู้สึกอยากรู้อยากเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว วันหนึ่งลิงน้อยเห็นสิ่งแปลกประหลาดอยู่ใต้ต้นไม้ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์กำลังนอนหลับตาอยู่ ลิงน้อยที่เต็มไปด้วยความอยากรู้จึงตัดสินใจเข้าไปใกล้ๆ และถามว่าเฮ้จิ้งจอก ทำไมเธอถึงนอนอยู่ที่นี่ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตื่นขึ้นมาและมองไปที่ลิงน้อย มันยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่าฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้ทั้งฉันและเธอมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันสามารถช่วยเธอให้ได้สิ่งที่เธอต้องการ ถ้าเธอเชื่อใจฉันลิงน้อยที่ยังคงรู้สึกสงสัย แต่ก็อยากรู้อยากเห็นจึงถามว่าเธอจะช่วยฉันยังไงเหรอ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ยิ้มร้ายแล้วพูดว่าฉันสามารถพาเธอไปยังที่ที่เต็มไปด้วยผลไม้ที่อร่อยที่สุดในป่า ถ้าเธอตามฉันไปลิงน้อยลังเลเล็กน้อย แต่ความอยากรู้และความหิวก็ทำให้เขาตัดสินใจโอเค ฉันจะตามไปดู ทั้งสองเดินไปด้วยกัน จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ค่อยๆ พาลิงน้อยไปตามทางที่ดูแปลกๆ ลิงน้อยเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่ก็ยังคงตามไปอย่างไม่กล้าถามอะไรออกไป เพราะเขาหวังว่าจะได้เห็นผลไม้ที่แสนอร่อย ในที่สุด ทั้งสองมาถึงที่ลับที่ลับ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์หันมามองลิงน้อยและพูดว่าที่นี่ไม่มีผลไม้หรอก แต่ฉันจะจับเธอไปเป็นอาหารของฉัน ลิงน้อยตกใจและรู้ทันทีว่าเขาถูกหลอก หลังจากนั้นเขาตัดสินใจวิ่งหนีอย่างเร็วที่สุด แต่ว่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็เริ่มตามมาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ใกล้จะจับลิงน้อยได้ ลิงน้อยก็ได้ยินเสียงจากเพื่อนๆของเขาลิงหลายตัวมาช่วยกันโยนกิ่งไม้ลงมาจากต้นไม้และรบกวนจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จนมันเสียสมาธิ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตกใจและหลบหนีไปในที่สุด ลิงน้อยขอบคุณเพื่อนๆและสัญญาว่าจะไม่หลงเชื่อคนที่ดูไม่น่าไว้ใจอีกต่อไป